สวัสดีค่ะ พบกับช่องดีๆฟันคิด วันนี้มีเกมตอบคำถามผลไม้หรรษา มาให้น้องๆได้เล่นกัน ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งผลดิบและผลสุก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สามมะม่วงค่ะ ข้อที่สองผลไม้ชนิดใด เมื่อสุกแล้วจะมีเนื้อสีเหลือง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สองสับปะรดค่ะ ข้อที่สามผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งเมล็ด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สองแก้วมังกรค่ะ ข้อที่สี่ผลไม้อะไรสามารถกินได้ โดยที่ไม่ต้องปอกเปลือก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่หนึ่งสตรอเบอรี่ค่ะ ข้อที่ห้าผลไม้อะไรได้ฉายาว่าราชาผลไม้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สองทุเรียนค่ะ ข้อที่หกผลไม้อะไรได้ฉายาว่าราชินีผลไม้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สามมังคุดค่ะ ข้อที่เจ็ดผลไม้ที่ทานเปลือกไม่ได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่หนึ่งลิ้นจี่ค่ะ ข้อที่แปดผลไม้อะไรที่ช่วยแก้ท้องผูกได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สามมะละกอสุกค่ะ ข้อที่เก้าผลไม้อะไรที่ช่วยแก้ท้องเสียได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่สองกล้วยน้ำว้าค่ะ ข้อที่สิบผลไม้อะไรที่ช่วยแก้หวัดได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่หนึ่งส้มค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดผลไม้
สวัสดีครับวันนี้พี่วีจะมาทายชื่อจังหวัดในประเทศไทยนะครับผมในตอนที่สองนี้โดยทายชื่อจังหวัดจากภาพที่กำหนดให้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสิบข้อสิบคะแนนการบ้านหนึ่งข้อน้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยครับข้อที่หนึ่งจากภาพที่กำหนดให้นะครับผมนี่คือจังหวัดอะไรเอ่ยว่าแล้วภาพมาเลยครับพี่ให้เวลาคิดสิบวินาทีนะครับพร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือจังหวัดพัทลุง ข้อที่สอง หมดเวลานะครับเฉลยคือจังหวัดเพชรบูรณ์ ข้อที่สาม
ง่ายเกินง่ายเกิน
สวัสดีครับมาพบกับพี่วีแล้วก็ช่อง V Game Kids นะครับวันนี้พี่วีจะมาเล่นเกมทายคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าอานะครับออ่างสระอานี่แหละนะครับมีด้วยกันทั้งหมดสิบข้อน้องๆพร้อมแล้วที่จะไปทายคำไปลุยกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งนี่คือคำว่าอะไรเอ่ย หมดเวลา
สวัสดีค่ะ พบกับช่องดีๆฟันคิด วันนี้มีเกมมหัศจรรย์วันคริสต์มาสมาให้น้องๆได้เล่นกัน
เนี่ยเนี่ย
Kentucky Fried Chicken ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นับว่าเป็น เก้าสิบสอง ปีแล้ว แต่คุณบอกได้ไหมว่าอันไหนคือโลโก้ที่ถูกต้อง ใช่แล้ว อันนี้นี่เอง แล้ว Pringles ล่ะ โลโก้ไหนคืออันที่ใช่ อันนี้อยู่ทางขวา โลโก้ Costco ล่ะ คุณเดาว่าอันไหน คุณตอบถูกด้วย ถัดไป Taco Bell โลโก้อันไหนถูกต้อง มันคืออันนี้ โอริโอเป็นแบรนด์คุกกี้ที่ขายดีที่สุดในโลก คุณคิดว่าคุณหาโลโก้ที่ถูกต้องของมันได้ไหม โอเค ข้อนี้จิ๊บจิ๊บมันคืออันนี้ อืม โดริโทส ขวาหรือซ้ายนะ ใช่แล้วอันซ้าย ฮาริโบเป็นแบรนด์จากเยอรมันและมีอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้ว มันจึงมีมานานกว่า เค เอฟ ซี ซะอีก คุณเห็นมันตลอดเวลาบนถุงเยลลี่รูปน้องหมี ทีนี้มาหาโลโก้ของมันกัน
โอ้ทำไมมันมัดแน่นนะ
นี่ไง Burger King หรือที่รู้จักกันในออสเตรเลียว่า Hungry Jack ก็นะ กฎหมายลิขสิทธิ์ทำให้มันถูกเปลี่ยนชื่อไป แต่คำถามคืออันไหนคืออันที่ถูกต้อง เจอแล้ว มีหลายคนรักยี่ห้อนี้ และคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ว่าแต่คุณรู้จักโลโก้ของมันดีพอหรือยัง มันคืออันที่มีเงาดำ แน่นอนว่าอันนี้ดูเท่กว่าเยอะ แฟนต้าไม่ติดอยู่ใน สิบห้า อันดับของเครื่องดื่มอัดลมที่ขายดีที่สุด แต่คุณก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็ดังพอตัว และโลโก้ที่ถูกคืออันไหน อันนี้ไงล่ะ ที่นี่คุณสามารถหาได้ทุกอย่างตามต้องการ แต่ว่าคุณจะต้องหาร้านที่ถูกต้องให้เจอก่อน ใช่แล้ว มันคืออันนี้ โลโก้ที่ถูกต้องของเวนดี้คืออันไหน อันนี้สินะ คุณรู้ไหม The National Aeronautics and Space Administration เจ๋งใช่ไหมล่ะ ว่าแต่อันไหนคือโลโก้ที่ถูกต้องของมัน
อิ่มแล้วบอกมึง เออ ทำไมไม่มีข้าวล่ะ ไม่กินข้าวเลย ฮะ
มันคืออันนี้ ผมมีอีกหนึ่งโลโก้ที่เก่าแก่ไม่แพ้ใคร Sesame Street เปิดตัวมานานตั้งแต่ปี
ทำยังไงมันจะอ้วนไม่กินข้าว
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นมันจึงมีมาตั้งแต่สมัยที่พ่อแม่ของคุณยังเด็ก เรารู้ว่ามันมีมานานแล้ว แต่โลโก้ที่ใช่ของมันคืออันไหน มันคืออันนี้ หนึ่งสองสาม Sesame Street จำได้ง่ายจะตาย
เอาออกมา
โลโก้ของ Ralph Lauren ที่ถูกต้องคืออันไหน
นี่ไหม
คุณตอบถูก แม้ iPhone และ Apple โอ เอส อาจจะครองใจผู้คน แต่ Android ยังคงเป็นเจ้าของส่วนแบ่งการตลาดอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และโลโก้ที่ถูกต้องของมันคืออันไหน อันนี้นั่นเอง โอเค ผมรู้ว่าการทายสลับสีมันยาก แต่คุณเห็นมันบ่อยมากจนคุณสามารถเชื่อใจสัญชาตญาณของคุณในการเลือกสีที่เหมาะสม ใช่แล้วที่ถูกคืออันนี้ คุณตอบถูก
พอเลยแล้วนะ
โลโก้วอลมาร์ทที่ถูกต้องสำหรับไปช้อปปิ้งคืออันไหน
แล้ว เอาที่ข่าวตามมาเนี่ยอลันอยู่ในรถอ่ะ เร็ว
ห้ามสับสนกับอันอื่นชัวร์ล่ะ โลโก้ที่ถูกต้องของมันคืออันไหน อันนี้ไง Amazon เริ่มต้นจากการเป็นร้านหนังสือในโรงรถในช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ แต่ตอนนี้มันขายเกือบทุกอย่างและเป็นที่รู้จักของทุกคน คุณรู้ไหมว่าโลโก้ไหนถูกต้อง มันคืออันนี้ โลโก้หัวเว่ยที่ถูกต้องคืออันไหน อันที่อยู่ตรงนี้
Look who's talking.
Look who's talking. แค่โหมดฝึกพูดอย่างเดียวก็เล่นอยู่เป็นชั่วโมงละ แอปนี้ดีมากชื่อว่าน้องเค้กนะ
กีฬาโอลิมปิกในสมัยโบราณจัดขึ้นที่โอลิมเปีย แต่การแข่งขันยุคใหม่ครั้งแรกถูกจัดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีก ข้อนี้อาจจะยากนิดนึง แต่อันไหนถูกต้อง มันคืออันนี้ โลโก้ The Voice ซ้ายหรือขวากันแน่ อันขวาไงล่ะ Snickers เป็นช็อกโกแลตแท่งที่ขายดีที่สุดในโลก แต่โลโก้ที่ถูกต้องของมันคืออันไหน อันที่อยู่ตรงนี้ eBay มักจะช่วยคุณได้เสมอ แต่คุณหาโลโก้ที่ถูกต้องของมันได้ไหม ใช่แล้ว มันอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ล่ะ คุณจะว่ายังไง แน่นอนต้องเป็นอันนี้ Paramount ผลิตภาพยนตร์เจ๋งๆให้เราชมมากมาย และคุณก็เคยเห็นโลโก้ของมันเป็นร้อยครั้ง แค่นี้พอจะทำให้คุณระบุโลโก้ของมันได้ไหม